สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมาบอกความฝันแม่สอยสู่ฟังครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับเลขสิเข้าหรือบ่เข้าอันนี้ก็มีผู้ใดบอกได้ครับผมมันก็เป็นความเชื่อเนาะเป็นความเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับผมแต่ว่าแปลฝันซอยกันแน่ล่ะเพิ่นว่าแปลฝันซอยกับแม่แน่เพิ่นบอกนะเพิ่นว่าแม่แปลฝันบ่เก่งบ่แม่นว่าบ่เก่งเลยแปลฝันบ่เป็นเลยล่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าให้ เอฟ ซี บ่าวหน่องแปลฝันให้แน่แล้วก็มาฟังเบิ่งความฝันเนื้อเรื่องความฝันของแม่เพิ่นเป็นแบบใดบ่าวหน่องก็ว่าเอาสิเดี๋ยวบ่าวหน่องเอาไปบอกลงช่องแล้วให้ทุกคนแปลให้ดีกว่าเดี๋ยวได้เลขตัวใดเดี๋ยวแม่จังเข้าไปเบิ่งแล้วก็เดี๋ยวบ่าวหน่องจะเอามาทบทวนความฝันแม่อีกเทื่อนึงเพิ่นว่าอ้าวได้คือกันแบบนั้นก็ดีคือกันเพราะว่าทุกคนสิได้มีส่วนร่วมในการแปลฝันไปนำกันแม่เพิ่นฝันว่าเพิ่นอันเข้าป่าเพิ่นย่างเข้าไปในป่าเหมือนกับเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นจะย่างไปหม่องใดหม่องหนึ่งสักที่นี่ล่ะพอบัดนี้แม่ลาวก็ท้องใหญ่เด้ในฝันน่ะนะท้องใหญ่ย่างเข้าไปเรื่อยๆย่างเข้าไปเรื่อยๆหิวน้ำเพิ่นก็เลยกินน้ำลงไปพอบัดนี้ไปฮอดได้สักพักหนึ่งเพิ่นว่ารู้สึกเจ็บท้องเพิ่นว่าซี้นะรู้สึกเจ็บท้องบัดนี้เพิ่นก็เลยไปนอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เพิ่นไปนอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่บัดนี้เพิ่นก็เจ็บท้องขึ้นแฮงเจ็บท้องขึ้นแฮงเพิ่นก็เลยไปเด็ดใบไม้นั่นล่ะมาวางปูกับพื้นไปผู้เดียวเพิ่นว่ามาวางปูกับพื้นแล้วก็นอนเพิ่นว่า นอนพิงกับต้นไม้ใหญ่อยู่เพิ่นว่าพอบัดนี้เจ็บท้องแฮงคือคือลูกสิออกมานี่เพิ่นว่าเว้าคิดบ่ทันสุดความเพิ่นว่าเด็กน้อยไหลออกมาเลยว่าซั่นเด็กน้อยไหลออกมาเลยพอบัดนี้พออันเด็กน้อยออกมาเป็นเด็กน้อยผู้ชายขาวอวบพอบัดนี้กำลังจับเด็กน้อยขึ้นมามีมีเขียไข่คือคือคือคนคือผู้ชายใส่ชุดสีขาวเพิ่นว่าใส่ชุดสีขาวมายืนอยู่ต่อหน้าเพิ่นว่าจังซี่นะแล้วก็เอามือนั่นจับหัวเด็กน้อยเพิ่นบอกว่าอันเด็กน้อยคนนี้มันมีบุญเด้อเพิ่นว่าเลี้ยงเขาไว้ดีๆเด้อว่าซั่นพอเว้าสุดความปึ๊บแม่เราก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นเราก็เลยว่าเอ๊ะหรือว่าแม่สิมีโชคกับเด็กน้อยบ่ฮึเพิ่นก็ว่านะพอบัดนี้เพิ่นก็มีหลานน้อยอยู่ผู้หนึ่งอันนี้ตื่นมาเพิ่นว่าเพิ่นมีหลานน้อยอยู่ผู้หนึ่งเป็นเด็กน้อยผู้ชาย เพิ่นก็เลยให้ เด็กน้อยนะให้หลานน้อยนะ เขียนเลขให้ เพิ่นก็บอกว่า หลานน้อยเพิ่นประมาณ ไอ้จักขวบประมาณ สามสี่ ขวบนี่ล่ะ มันก็กำลังเขียนหนังสือเป็นเนาะกำลังเข้าโรงเรียนเข้าอนุบาล อัน เพิ่นก็เลยว่า เฒ่า เขียนเลขให้แม่แหน่เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลย บักน้อยๆนั่น ก็เลยเอากระดาษมาเขียนให้ เขียนให้สามโต เพิ่นว่า บักน้อยๆนั่นเขียนเลขให้สามโต แต่เพิ่นว่าบ่ฮู้จักสิเกี่ยวกับฝันบ่ แต่เพิ่นบอกว่าคันผู้ใดคันฝันแบบนี้มันสิเป็นแบบใดแต่พอดีเพิ่นมีเพิ่นมีหลานน้อยอยู่ เพิ่นก็เลย ให้หลานน้อยเขียนให้ หลานน้อยเขียนเลขให้ครับสามโต ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สี่อันนี้หลานน้อยเขียนให้ เพิ่นว่า เฮามีหลานน้อยอยู่เฮาลองให้หลานน้อยเขียนให้เบิ่งเพราะว่าเทวดาว่า อันเด็กน้อยคนนี้ สิอัน พามีโชคว่าซั่น เลี้ยงเขาไว้ดีๆเราก็คิดเราก็บ่คิดเห็นไผว่าเราว่าเราก็คิดเห็นหลานเรา แม่สร้อยน่ะเราก็คิดเห็นหลานเราเราก็เลยลองให้หลานเขียนหนังสือให้ เพิ่นก็ว่าก็บ่ฮู้เด้อแต่ว่าผู้ใดแปล ได้เลขตัวใด เอามา บอกแหน่เพิ่นว่า อันนี้คือเลขที่เพิ่นเขียนเอ้ยเลขที่หลานเพิ่นเขียนให้เพิ่นว่าเอามาไว้ประกอบกัน แม่ก็มักอยู่เด้เพิ่นว่า เดี๋ยวแม่สิไป หาลอตเตอรี่ไว้ก่อนเพิ่นว่า อ่ะลองแปลฝันให้แม่สอยเพิ่นได้นะครับเด้อ เพิ่นฝันว่า เข้าไปในเข้าไปในป่าไปคลอดลูกกลางป่า ไปคลอดลูกกลางป่าแล้วก็มีผู้ชายเพิ่นก็ว่าเป็นเทวดาแล้วเป็นผู้ชาย ใส่ชุดสีขาว มาลูบหัวเด็กน้อยบอกว่า เลี้ยงเขาไว้ดีๆเพิ่นว่า เลี้ยงเขาไว้ดีๆเขาสิพามีโชคเพิ่นว่า อ้าว ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้องวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ด เฮามาแปลโชคเป็นนำกันนะครับเนาะแต่ว่าแม่สอยเพิ่นก็เลยให้หลานเพิ่นเขียน อันตัวหนังสือเออตัวเลขให้ หลานมันเขียนให้ห้าเก้าสี่ เด็กน้อยลูกหลานเพิ่นก็ ประมาณสามขวบ สามสี่ขวบนี่แหละประมาณเนี่ย ลูกอันลูกสาวเพิ่นน่ะนะ อ่ะ ลองเบิ่งครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ด เฮามามีโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุขผู้สุขคนช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำบ่าวหน่องก็ บ่ฮู้ดอก ว่าเลขสิออกตัวใด แต่ว่าบ่าวหน่องได้เลขหยังมาบ่าวหน่องก็อยากเอามาเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะอ่ะจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวผู้ใดได้เลขหลายคนละครับส่งเลขมาให้ ทั้ง ทั้งส่งเป็นข้อความทั้งโทรมาบางเทื่อโทรมา บ่าวหน่องอัดเสียงบ่ทันก็มี บางเทื่อโทรมาสิก็ลืมอัดเสียงไปเลยก็มีอยากเอา เสียงคนน่ะที่เพิ่นให้เลขน่ะเอามาบอกสู่ฟัง คือพี่อัน ที่เพิ่นมาเล่าฝันนั่นล่ะอยากเฮ็ดจังซั่นนั่นล่ะ อ่ะจังใดก็ลองพิจารณานะครับเด้อเลขแม่สอยครับแล้วก็แปลฝันให้แม่สอยนำเพิ่นว่าฝันแบบนี้มันสิโชคดีบ่ประมาณนี้ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุขสุขคนนะครับเนาะงวดนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใด มีผู้ใดบอกได้ครับเฮามาลุ้นกันเอาเนาะ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเลข ร้านแม่สอยเขียนให้ห้าเก้าสี่ ตัวเดียวเม็ดเดียว เพิ่นก็บอกอยู่ว่า ให้ร้านเขียนให้อีกมันว่ามันบ่เขียนว่าเขียนซ้ำนี่ล่ะมันว่า เขียนซ้ำนี่ล่ะ บ่เขียนอีกดอกว่าซั่น ก็ลองพิจารณาเอาเด้อครับเด้อทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวง นะครับเด้อจะได้ก็ขอให้ทุกคน สุขสมหวังดังปรารถนาเฮ็ดหยังก็ให้ ดีเฮ็ดหยังก็ให้เจริญเจริญเจริญขึ้นไปนะครับเนาะอัน อย่าลืมเด้อ งวดวันที่หนึ่ง จุดธูปสามสิบหกดอกครับผมจุดธูปสามสิบหกดอกนับดอกไม้สามคู่ นะครับเนาะ ดอกไม้สามคู่น้ำแก้วหนึ่ง เงินเก้าบาทตั้งไว้กลางแจ้งหันหน้า ออกไปทางทิศตะวันออก ขอโทษขออภัย ขอขมาพระแม่ธรณีครับแล้วก็บอกเอาสิ่งใดที่มันดีก็พากันบอกเอา เนาะแล้วแต่เทคนิคของไผของมันนะครับเนาะจะได้ขอคุณโชคดี เปิดกระเป๋ารอรับโชครอรับทรัพย์งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดสวัสดีครับ